ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ที่โครงการ Dzio ราชพฤกษ์ค่ะ บ้านเดี่ยวของที่นี่เขาบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ เพราะมีหน้ากว้างของบ้านให้เลือกตั้งแต่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสาม เมตรเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้มาดูทำเลที่ตั้งของโครงการกันก่อนดีกว่า ชื่อบอกชัดนะคะ ที่นี่อยู่บนถนนราชพฤกษ์ค่ะ บริเวณใกล้ๆกับแยกรัตนาธิเบศร์ เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้ คุณก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายมากๆ นี่แหละค่ะ บ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ของ Dzio ราชพฤกษ์เขาละค่ะ ขนาดที่ดินของที่นี่เริ่มต้นที่ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบ ตารางวานะคะ บ้านมีให้เลือก สาม แบบก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไปจนถึง สองร้อยเจ็ด ตารางเมตรเลยทีเดียว และที่นี่มีอยู่เพียงแค่ เก้าสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมีสูงมากๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบ้านที่หน้ากว้าง สิบสาม เมตร จะให้มูดแล้วก็ความรู้สึกที่แตกต่างจากบ้านเดี่ยวโครงการอื่นๆ ยังไงบ้าง มาเลยค่ะ ว้าว เอาละค่ะ เข้ามาดูในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้เรียกว่าไทป์ ดี สาม นะคะ เป็นบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดในโครงการที่นี่ พื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชันหลักๆก็คือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถ สอง คัน แต่ว่ายังมีฟังก์ชันพื้นที่อื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่เราเปิดประตูเข้ามา นี่คือโซนรับแขกค่ะ กว้างขวางโอ่โถงมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ต่อเนื่องกันก็จะเป็นส่วนของ living room สบายๆ ถ้าจะนั่งเล่นพักผ่อนกันในครอบครัวเนี่ย นั่งได้ครบทุกคนเลยทีเดียว มาดูพื้นที่ต่อไปค่ะ โซนนี้เป็นโซนตรงกลางนะคะ ด้านนี้เป็นโถงบันได ส่วนด้านนี้จะเห็นว่าทางโครงการวางโต๊ะทานอาหารไว้ สี่ที่นั่ง พื้นที่ยังเหลือเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าสมาชิกเยอะเป็น หก ที่นั่งหรือ แปด ที่นั่ง ก็ยังสบาย มาที่โซนห้องครัวค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่ของห้องครัวก็ยังกว้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำครัวข้างนอก อันนี้จะเป็นครัวจริงๆของบ้าน ไม่ยากค่ะ ทำกระจก พาร์ติชันนะคะ บานสไลด์ปิดกั้นตรงนี้ เราก็สามารถ cooking ทำอาหารได้โดยที่กลิ่นและควันไม่เข้าไปรบกวน ยังไม่พอค่ะด้านนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างที่กว้างมากๆ แล้วก็มีประตูเปิดไปเป็นพื้นที่ outdoor ด้วยอาจจะจัดสวนไว้ชมเวลาเข้าห้องน้ำก็ได้ อุ้ย ตรงนี้ก็เก๋ค่ะ เป็นหน้าต่างบานสูงมากๆ ฟุบ ฟุบ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเห็นความแตกต่างระหว่างบ้านหน้ากว้างธรรมดากับบ้านหน้ากว้างพิเศษ สิบสาม เมตร ชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม ทุกห้องนอนอยู่โซนหน้าบ้านทั้งหมด Master Bedroom ค่ะ โอ้ลาลา เป็น Master Bedroom ที่ต้องบอกว่าน่าอยู่ น่านอนมากๆ เพราะว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยปลอดโปร่งสบายจริงๆค่ะ จุดเด่นแรกเลยก็คือพื้นที่ด้านนี้ค่ะ กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ เปิดได้ด้วย ทางด้านนี้ตู้เสื้อผ้าค่ะ สามารถทำ built-in คล้ายๆกับบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะจัดเก็บของได้เยอะมากขึ้น แล้วส่วนด้านนี้ห้องน้ำส่วนตัว ดูค่ะ พื้นที่เยอะ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นเนี่ยทางโครงการจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะเป็นยังไงคะ Dzio ราชพฤกษ์ นอกจากความเป็นบ้านหน้ากว้างมากๆ มากเป็นพิเศษถึง สิบสาม เมตรแล้ว เรื่องการออกแบบดีไซน์เขาก็ให้ความสำคัญสำหรับคนที่อยู่อาศัยนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะอยู่อย่างสบาย เพราะฉะนั้นต้องเข้ามาดูของจริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งสวยงามแบบนี้ แล้วก็บ้านมาตรฐานจริง บนแปลงที่ดินที่คุณจะได้รับจริงๆ ให้ดูพร้อมเสร็จสรรพเลย Dzio ราชพฤกษ์ต้องดูก่อนที่คุณจะไปซื้อบ้านหลังใหม่ในย่านบางบัวทองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ